มองยังไงสำหรับในกลุ่ม Finance MTC เมืองไทยแคปิตอลจำกัดมหาชน เชิญครับ
MTC ก่อน MTC เนี่ย ผม เห็นตัวเลขบางอย่างที่ต้องมาเรียนนักลงทุนก็คือว่าต้นทุนทางการเงินของเขาเนี่ยประมาณ สามจุดแปด เราคาดนะประมาณ สามจุดแปด แต่ผมก็เห็นหุ้นกู้ชุดใหม่เขาเนี่ย เนี่ยคือชัดเจนเลยว่า bond yield ที่ขึ้นเนี่ยส่งผลกระทบต่อเขา
อืม
หุ้นกู้ชุดใหม่เขาเนี่ยผมเห็นดอกให้ประมาณ สี่จุดสี่ ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่อายุแล้วแต่อะไรว่ากันไป เพราะฉะนั้นเนี่ย bond yield ที่ขึ้นเป็นสาเหตุที่ทำให้ไฟแนนซ์ลงเนี่ยเราเห็นเห็นทั้งในเชิงที่คนพูดกันกับในเชิงความเป็นจริงเราเห็นแล้วว่าหุ้นกู้ MTC ต้องให้มากขึ้นในแง่ของดอกเบี้ย นะครับนี่คือตัวนี่คืออย่างแรกที่เราเห็น เราคาดว่า MTC เนี่ยจะ รายงานงบประมาณ หนึ่งพันสองร้อย นะทรงตัว year on year แต่บวกได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ quarter on quarter loan growth โต ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าไตรมาสสามเนี่ยเป็นช่วงที่ครัวเรือนต่างจังหวัดเนี่ยก็มียื่นขออ่าเอาไปทำการเกษตรอะไรว่ากันไป นะครับ นิมอาจจะลงหน่อย MTC อาจจะพวก Finance อาจจะสวนแบงก์นิดหนึ่งคือนิมนิมฝั่งแบงก์ขึ้นถ้า Finance นิมจะลงต้นทุนทางการเงินขึ้น นะฮะลดลงประมาณ สิบเอ็ด บิป เป็นประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสาม นะครับแล้วก็อีกเหตุผลที่อาจจะเป็นตัวที่กด MTC อยู่ก็คือ เอ็น พี แอล อาจจะยังทำสถิติ สูงสุดใหม่ในไตรมาสสามอีกครั้งน่าจะเห็นประมาณ สามจุดสี่ ที่เราคาดนะที่เราคาดได้เห็น เอ็น พี แอล ประมาณ สามจุดสี่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยด้วย เอ็น พี แอล ที่ขนาดนี้ Credit Cost ก็ประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะแล้วก็ ผมคิดว่าด้วยภาพนิมที่อาจจะยังโดนกดดันจากหุ้นกู้ชุดใหม่หน่อย เอ็น พี แอล ที่ยัง New High แต่แต่ทุกคนรู้นะเรื่องนี้ทุกคนรู้นะไม่ได้ไม่รู้หุ้นที่ขึ้นมาวันนี้ผมว่าเก็งเรื่องเฟดว่าเฟดจะคงดอกเบี้ยแล้วบอนด์ยิวทุกอย่างจะจะหยุดจะหยุดขึ้นหมดละแต่ ถ้าเป็นผมนะถ้าเป็นกลยุทธ์นะเนื่องจากผมก็เรียนทางนักลงทุนที่ฟังรายการของทางคุณยุทธนาตลอดว่าเราอย่าสวนธีม ถ้าถ้าธีมดอกเบี้ยขาขึ้นหรือว่ายังค้างสูงเนี่ยไฟแนนซ์ยังไงก็เสียประโยชน์แล้วเราเห็นแล้วฮะดอกเบี้ยหุ้นกู้ MTC ขึ้นแล้วเดี๋ยวในอนาคตต้นทุนทางการเงิน ก็น่าจะสูงขึ้นนะครับ เอ็น พี แอล เป็นปัจจัยสำคัญของ MTC ต้องรอดูฮะ อ่าอันนี้เรื่องอันนี้ส่วนหนึ่งแต่ในส่วนของราคาหุ้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ลงมากกว่านี้ก็คงจะไม่ได้เพราะมันมี valuation ที่ค้ำอยู่แล้ว และเชื่อว่าตรงนี้มันก็คงจะเป็นโซนที่แบบคงแกว่งในกรอบนี้ไปเรื่อยๆสักพักจนกว่าดอกเบี้ยจะกลับทิศจริงๆนะครับแต่ถ้าเราเลือกได้เนี่ยเราซื้อกลุ่มอื่นดีกว่า
อืม ครับ
ตัวแรกนะ MTC
อืม เอ่อ คุณกันบอกว่าในฐานะนักกลยุทธ์นะ ถ้าเลือกได้ก็เล่นกลุ่มอื่นอาจจะเซฟกว่านะ ประมาณนั้นนะครับ ในเชิงพื้นฐานครับ ซื้อไม่ซื้อ MTC ครับ นักวิเคราะห์พื้นฐาน ซี จี เอส ซี ไอ เอ็ม บี ประเทศไทยว่าไงครับ?
เราแนะนำขาย MTC เป้า สามสิบหก บาทนะครับ เป็นแนะนำ reduce หรือว่าขาย MTC ฮะจากเรื่องของ
ครับ
เอ็น พี แอล แล้วก็ asset quality นะครับ แต่ว่าถ้ากลยุทธ์นะ ผมคิดว่าตรงเนี้ยก็ถ้าใครมีอยู่นะ ไม่ใช่โซนที่จะมาขายอะไรตรงนี้แล้ว เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้ามีก็คงจะมีสูงกว่านี้แหละ คือไฟแนนซ์ทุกตัวเนี่ยทุกคนโดนหมดอ่ะถ้าใครมีต้องโดนหมด
อืม
เพราะนั้นเนี่ยรอฟื้นอย่างเดียวฮะ รอฟื้นแต่ยังไม่ถัว เล่นกลุ่มอื่นก่อน อย่าไปถัวผิดตัว ไปไปถัวให้ถูกธีมก่อนดีกว่า ไปซื้อตัวใหม่ให้ถูกธีม อ่า แล้วตัวเนี้ยเราเราผมขอเห็นสัญญาณที่ชัดเจนสองเรื่องก็คือ เอ็น พี แอล ที่ที่พีคสำหรับ MTC แล้วก็ดอกเบี้ยที่แน่นอนแล้วว่ามันต้องคงมาสักระดอกเบี้ยเฟดหรือดอกเบี้ยแบงก์ชาติมันต้องคงมาสักระยะหนึ่งมันไม่ใช่มาแบบว่าเพิ่งหยุดขึ้นเพิ่งหยุดขึ้นไม่ได้แปลว่าจะจะลงเลยนะฮะมันหยุดขึ้นแล้วมันต้องรอสักพักหนึ่งอ่ะผมต้องรอสักพักไอ้รอสักพักหนึ่งอ่ะมันต้องรอมาสักพักหนึ่งประมาณแบบหนึ่งถึงสองไตรมาสตรงนั้นแหละไฟแนนซ์จะกลับมาอีกครั้ง
อืม ครับ นะครับ ในเชิงกลยุทธ์นะ ตัวอื่นน่าสนใจกว่า ในเชิงพื้นฐานแนะนำขาย
อ่า
MTC เป้า สามสิบหก คุณกันในฐานะนักกลยุทธ์ด้วยความเป็นห่วง บอกต่อว่าถ้าใครถืออยู่อ่ะ ไม่ใช่จุดที่จะมานั่งขายนะ <laughs> ไม่ใช่แล้วนะ นะครับ เพราะว่าราคามันก็มียกโลขึ้นมาบ้างแล้วล่ะนะครับ อาจจะต้องถือกัดฟันลุ้น
ใช่
ลุ้นเด้งกันแล้วกันเอาละครับ คุณผู้ชมครับ ขออนุญาต นี่คือหนังสือสองเล่มล่าสุด ใหม่ล่าสุดจากสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับ เล่มซ้ายคัดสรรหุ้นจากงบการเงิน ส่วนเล่มขวาครับ อันเนี้ยน่าอ่านทั้งสองเล่มเนี่ย เนี่ยมันเป็นแนวพื้นฐานที่เราต้องรู้ครับ เล่มขวาคือ Super Stock คนเขียนคือ เคน ฟิชเชอร์ ครับ ผลงานใหม่ล่าสุด กลิ่นหนังสือยังหอมอยู่เลย จากทางสำนักพิมพ์ Think Beyond ครับ เพียงท่านเลือกสมัคร Money Plus ออนไลน์ หลักสูตรที่ หนึ่งถึงสิบสี่ แค่เพียงหลักสูตรเดียว ใน สิบสี่ หลักสูตรเนี่ยของเราอ่ะ ชมผ่านทาง Facebook กลุ่มปิดเนี่ย ท่านเลือกแค่เพียงหลักสูตรเดียวในราคาพิเศษ ท่านจะได้รับหนังสือทั้งสองเล่มนี้ไปเลย ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องชิงโชค สมัคร Money Plus ออนไลน์ หลักสูตรที่ หนึ่งถึงสิบสี่ แค่เพียงหลักสูตรเดียว ในราคาพิเศษ ได้หนังสือสองเล่ม พร้อมส่งเลย สนใจสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอนะครับ หรือ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะสนใจก็เชิญได้เลยครับ